สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับพี่ๆที่นะครับอยากจะเข้ามาศึกษานะครับกรุวัดพนมรอกนะครับ ก็น่าจะมีหนังสือนะครับประวัติของวัดนะครับ ไว้ศึกษาความเป็นมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้าอาวาสความเป็นมาระหว่างหลวงพ่อคล้ายกับหลวงพ่อเดิมนั้น มีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ แล้วก็นี่คือเลขโค้ดและ number นะครับมีทุกเล่มเลยนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับนี่โค้ดตอกประจำเลยนะครับ ราคาเนี่ยออกวัดเนี่ยนะครับ 2,500 บาทนะครับ เป็นหนังสือประวัตินะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับนี่มีตาวัดปั๊มนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกนะครับ นี่คือนะครับนี่ประวัติ คร่าวๆนะครับของเจ้าอาวาสนะครับ ก็หลวงพี่นโมนะครับหลวงพี่นโมนะครับ นี่ก็จะเป็นประวัติท่านนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนี่อ่ะนะครับ อ่ะ นี่ก็คือนะครับผู้ที่ นะครับเป็นที่ปรึกษา นะครับ นี่ครับจุดเด่นของ หนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องความเป็นมาของวัดพนมรอกเนี่ยนะครับ ประวัตินั้นเริ่มสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ นี่คือพื้นโบสถ์นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้รื้อนะครับ มันมีการทรุดคานมันทรุดนะครับ เดี๋ยว ผมอาจจะพูดคร่าวๆนะครับ และนี่คือนะครับนี่ โลงนะครับของ หลวงพ่อคล้ายนะครับ องค์เก่า นะครับ นี่คือบรรยากาศที่วัดก็จะมีหมดเลยนะครับ โบสถ์เก่าๆนะครับ เนี่ยนะครับ สร้าง เริ่มสร้างเมื่อไหร่นะครับ นี่ <coughs> นะครับ พระครูนะครับ นี่ก็นะครับนี่ ลำดับที่หนึ่งเป็นใครนะครับ นี่ นะครับ จนมาถึงนะครับ จนมาถึง อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นลำดับนะครับลำดับของเจ้าอาวาสนะครับลำดับของเจ้าอาวาสนะครับ นี่แล้วก็นี่คือนะครับทิวทัศน์ของ นะครับวัดนะครับ รูปนะครับ รูปเก่าๆนะครับ รูปเก่าๆเห็นไหมครับ นี่สมัยขี่ช้างเลยนะครับ นี่เป็น รูปของวัดพนมรอกในปัจจุบันนะครับ อ่ะเนี่ยหลวงพ่อคล้ายเนี่ยนะครับ หลวงพ่อคล้ายเนี่ย นะครับ นี่คือประวัติของหลวงพ่อคล้ายเจ้าอาวาสนะครับ ที่นะครับเป็นสหธรรมิกของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ แล้วก็นี่คือ นะครับ อาจารย์นะครับ อาจารย์ของ หลวงพ่อคล้ายนะครับ นี่ อุปชาภูนะครับ หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองแล้วก็หลวงปู่เทพวัดสัทธเล